เอาดีๆ พวกเฮาเลี้ยงพ่อแม่ได้ตอนอายุเท่าใด ข้อยนี่ 37 พุ้นเด้อ ก็สิเป็นผู้เป็นคน เอาโตรอดฮอดเลี้ยงพ่อแม่ได้หั้นนะ ลางคน 40 กว่าแล้วยังขอสมบัติพ่อแม่อยู่เลย อย่าสุมาหาว่าบ่มีลูกเฒ่าไป ไผสิเลี้ยง บ่เคยเห็นติจ้า พ่อแม่คู่เดียวเลี้ยงลูกเป็น 20 คน แต่ลูก 20 คนเลี้ยงพ่อแม่บ่ได้จักคน ผัวกับลูกเนี่ยมาก่อนตลอด ดังนั้นเฮาบ่ควรมี mindset นี้เด้อ มีลูกเพื่อเลี้ยงเราตอนแก่ คลอดเขามาก็ชีวิตเขา อย่าให้ลูกต้องมาแบกชีวิตเฮาตั้งแต่เขายังบ่เกิด แต่ถ้าลูกจะมีกตัญญูก็คือบุญของเรา คือบุญแม่ข้อยนี่ ซุมื้อนี้เลี้ยงแม่ดีแท้ ถึงแม้ว่าสิรอนานไปหน่อย คนมีลูกก็บ่ต้องคิดแทนชาติ วางแผนชีวิตค่ะ ประกัน ลงทุน เงินออม ขยายธุรกิจ Passive Income ฮู้จักบ่ Passive Income ฟ้าวรวยให้มันคักๆ เฒ่ามาบ่อึดผู้สิมาเบิ่งหั้นนะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ สำหรับเรื่องเหงาเอาไว้ EP หน้า โอเคเนาะ That's it.